สวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ซึ่ง EP ที่แล้วเป็นการแนะนำตัวโปรแกรม Prezi นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็คือการแนะนำการใช้งานแก้ไขเทมเพลตของตัว Prezi Present ในการนำเสนอสไลด์นะครับ ครับผมขั้นตอนแรกเราต้องมาทำความรู้จักกับเครื่องมือของตัว Prezi Present นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆสังเกตปุ่มที่มีคำว่า Insert นะครับ ในการเพิ่มไฟล์เข้ามานะครับ ใน Insert ก็จะมี My Library มี Storybox นะครับ Storybox ก็คือตัวเทมเพลตในการจัดวาง Table Timeline ต่างๆ List ต่างๆ รวมไปถึง Map แล้วก็ในการวางแผนต่างๆ เพื่อเพิ่มในสไลด์นะครับ ครับ ต่อไปก็คือเป็น Text ก็คือข้อความนะครับสำหรับในการเพิ่มข้อความในตัวสไลด์ของ Prezi นะครับ ครับ ต่อไปนะครับก็คือ Image นะครับ Image ก็คือการเพิ่มภาพจากตัวเครื่องมือคอมพิวเตอร์ของท่านผู้ชมนะครับ ซึ่ง Prezi ก็มีภาพในการนำเสนออยู่ด้วยนะครับ ครับ ต่อไปนะครับก็คือไฟล์ GIF นะครับ ก็คือสามารถอัปโหลดได้จากตัวไฟล์เครื่องของท่านผู้ชมได้นะครับ ต่อไปเป็นสติกเกอร์ก็สามารถอัปโหลดได้เช่นกันครับ ครับ ต่อไปก็คือไอคอน ไอคอนต่างๆ สามารถใช้ตัวของ Prezi ได้เลยครับ หรือไม่ถูกใจก็สามารถอัปโหลดจากตัวเครื่องของท่านผู้ชมได้ครับ ครับ ต่อไปก็คือ Animation นะครับ Animation ก็คือเป็น Zoom Area แล้วก็ Zoom Out ต่างๆ ของตัว Prezi นะครับ ครับ ต่อไปก็คือตัว PowerPoint นะครับ เพื่อนๆสามารถอัปโหลดตัว PowerPoint ใส่ในตัว Prezi ได้นะครับ ครับ ต่อไปก็คือเป็นตัว Shape นะครับ Shape จะมีตัวสี่เหลี่ยมวงกลม สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็สามเหลี่ยมต่างๆ ในการจัดวางตัว Prezi Present นะครับ ครับ ต่อไปก็คือ Arrow and Line นะครับ ก็คือตัวเส้นลายในการวางของตัว Prezi นะครับ ครับ ต่อไปก็คือ พี ดี เอฟ ครับ เพื่อนๆสามารถโยนไฟล์ตัว พี ดี เอฟ โดยการอัปโหลดไฟล์จากเพื่อนๆ ตัวในเครื่องของเพื่อนๆได้เลยครับ ครับ สี่ ก็คือ Audio หรือเสียงนะครับ เพื่อนๆสามารถอัปโหลดเสียงได้นะครับ แต่ก่อนจะอัปโหลดเพื่อนๆต้องอัปเกรดตัว Prezi เป็นตัวของรูปแบบ Feature ก่อนนะครับ ครับ ต่อไปก็คือชาร์ตนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้งานชาร์ตได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องใช้ในการใช้เพื่อนๆสามารถทดลองใช้ก่อนได้นะครับ ซึ่งปกติจะใช้เป็นสามดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ครับ ต่อไปก็คือวิดีโอนะครับ เพื่อนๆสามารถอัปโหลดวิดีโอจากตัวเครื่องเพื่อนๆได้ หรือไม่ก็ก๊อปลิงก์ ยู อาร์ แอล ของตัว Youtube มาใส่วางแล้วก็ insert ตัวคลิปวิดีโอได้นะครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับสำหรับการแก้ไขตัวอักษรในตัวสไลด์ของ Prezi นะครับก็คือให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกในการแก้ไขตัวอักษรนะครับ ในการเพิ่มขนาดให้เพื่อนๆเพิ่มขนาดตัวนี้นะครับตัว A บวกครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลดขนาดให้เพื่อนๆกดที่ A ลบครับ ถ้าสมมุติเพื่อนๆอยากเปลี่ยนตัวสีฟอนต์ตัวอักษรนะครับ ให้เพื่อนๆกดสังเกตกดรูปตัว A ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนสีตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ครับสำหรับการแก้ไขฟอนต์ให้เพื่อนๆกดไปที่ Abril Fat Fake นะครับ ก็จะมีฟอนต์มากมายหลายรูปแบบนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกใช้งานนะครับ ครับสำหรับคนที่อยากใช้ฟอนต์ไทยนะครับสำหรับ Prezi ตัวรุ่นนี้นะครับ สามารถใช้ฟอนต์ไทยได้นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆกดที่ More Font นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนไป search ที่ตรงหาคำว่า All Script นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกที่คำว่า THAI นะครับ ก็คือไทยนะครับผม ครับนี่ก็คือเหล่าฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ไทยต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆติ๊กเพิ่มได้เลยครับ ว่าเพื่อนๆอยากได้ฟอนต์ไหนมั่ง อย่างวันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น เป็นฟอนต์ที่มีชื่อว่าใบจามจุรีนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆติ๊กครับ แล้วก็อัปโหลดฟอนต์ไปครับ ครับสำหรับการแก้ไขนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆแก้ไขเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ครับ ตอนแรกเพื่อนๆก็จะไม่เห็นใช่ไหมครับว่าเป็นภาษาไทย ก็คือให้เพื่อนๆไปติ๊กเปลี่ยนตัวฟอนต์ก็คือตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ ก็คือให้เพื่อนๆค้นหาฟอนต์ที่เพื่อนๆอัปโหลดมาครับ ก็คือเมื่อกี้ผมอัปโหลดตัวฟอนต์ที่มีคำว่าใบจามจุรีนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยครับครับสำหรับการแก้ไขฟอนต์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ครับต่อไปนะครับก็คือการใส่รูปภาพในตัวสไลด์ของ Prezi นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆกดที่ Insert ครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆติ๊กคำว่า Image นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดติ๊กคำว่า Upload ครับ ครับ ถ้าสมมุติเพื่อนๆอยากเอาภาพของ Prezi มาใช้ให้เพื่อนๆลากมาได้เลยครับ ในการวาง หลังจากนั้นภาพมันก็จะมาไว้ในตัวสไลด์ของ Prezi นะครับ ครับสำหรับการใส่ตัวสติกเกอร์หรือไอคอนต่างๆ สามารถใช้วิธีเดียวกับของตัว Image ได้เลยครับ คือสามารถอัปโหลดและเลือกตัวสติกเกอร์ของ Prezi แล้วก็ทำการลากเอามาใส่ในตัวสไลด์ของ Prezi นะครับผม ครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการเพิ่มวิดีโอจากตัวเครื่องหรือจากลิงก์ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ผมจะสอนการเพิ่มตัวลิงก์วิดีโอจาก YouTube นะครับ ให้เพื่อนๆติ๊กที่คำว่า Insert หลังจากนั้นให้เพื่อนๆติ๊กตรงที่คำว่าวิดีโอนะครับ ให้เพื่อนๆก๊อปตัวลิงก์วิดีโอจาก YouTube โดยการคัดลอกมานะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆวางและ Insert ครับ ครับ นี่ก็คือหน้าตาตัววิดีโอจาก YouTube นะครับ สำหรับการเล่นตัววิดีโอ YouTube นะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ Present ก่อนนะครับ ครับหลังจากนั้นหน้าตาของตัววิดีโอจะขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาตัวคลิปจาก YouTube นะครับ สำหรับเพื่อนๆอยาก ถอยกลับไปยังหน้าเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตไอคอน Home นะครับ ก็คือจะย้อนกลับไปหน้าตัวสไลด์นะครับ ครับผมสำหรับการใช้งานพื้นฐานของตัว Prezi ก็จบไปแล้วนะครับ ก็คือการแก้ไขตัวอักษร การเพิ่มรูปภาพ การเพิ่มวิดีโอต่างๆ และการเปลี่ยนสีฟอนต์ การเพิ่มฟอนต์เป็นฟอนต์ภาษาไทยต่างๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอการใช้งานพื้นฐานตัวฟังก์ชันของ Prezi เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ